สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เมื่อมติปตท.เห็นชอบตั้งนายคงกระพันอินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและคณะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมหาชนจำกัด PTT Global Chemical หรือ PTTGC ขึ้นมานั่งเก้าอี้ CEO ปตท.คนที่ 11 ต่อจากอรรถพลฤกษ์พิบูลย์ที่ครบวาระ แน่นอนว่าผู้บริหารระดับสูงของปตท.ถูกสปอตไลท์ส่องสว่างจ้า เป็นที่จับตาของสังคมเนื่องจากบริษัทมหาชนจำกัดปตท.ถือเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจพลังงานยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย โดยมีกลุ่มธุรกิจที่ครอบคลุมด้านพลังงานตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ และมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เป็นอันดับ 2 ของตลาดหุ้นไทย ราว 971,141 ล้านบาท สำหรับนายคงกระพันอินทรแจ้ง ชื่อเล่นดร.เอ ปัจจุบันอายุ 55 ปีมีความถนัดด้านงานวิศวกรรมเคมี เพราะจบด้านนี้โดยตรงจากจุฬาลงกรณ์และอเมริกา ทั้งยังผ่านการอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหลายหลักสูตร ทั้งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สถาบันวิทยาการตลาดทุน สถาบันวิทยาการพลังงานหรือวพน14 หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร หรือปริญญาบัตรวปอ.รุ่นที่ 60 วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร เป็นต้น มีประสบการณ์มากกว่า 25 ปี ในการบริหารบริษัทในกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมี และการกลั่นปิโตรเคมีแบบครบวงจร รวมถึงมีความเชี่ยวชาญในด้านการกำหนดกลยุทธ์องค์กร การพัฒนาธุรกิจ การเงินและนักลงทุนสัมพันธ์ การวิจัยและพัฒนาหรือ R&D การพัฒนาโครงการลงทุนที่สำคัญ การควบรวมกิจการระหว่างประเทศ และการบริหารจัดการกิจการร่วมค้า ตลอดจนการบริหารจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ ที่น่าสนใจคือได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นต้นแบบด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน และความรับผิดชอบด้าน ESG เพื่อเสริมสร้างคุณค่าการพัฒนาที่ยั่งยืนในระยะยาวให้กับธุรกิจ ทั้งในระดับประเทศ ระดับภูมิภาค และระดับโลก อย่างไรก็ตามยังมีหลากหลายความท้าทายในฐานะผู้กุมบังเหียนบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของไทย ท่ามกลางความแปรปรวนของกระแสเศรษฐกิจโลกที่ขึ้นลงตามบริบทแห่งกาลเวลา